เปิดศึกวันทรงตัว ครั้งนี้พบกับเราฮีโร่จากวงสามบาทห้าสิบ
เรื่องการทรงตัวพวกนี้ไม่ต้องคุยเลย จิ๊บจิ๊บ
และตลกรุ่นเก่าทีมแอนนาชวนชื่น
พี่แอนนานี่บอกได้เลยว่าอยู่อีกสิบ
สิบปีเหรอ
สิบเก้าแปด
ความสนุกความมันความฮากับเครื่องเล่นสุดแสนป่วนใจ
ลุย
สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำคือ มีส่วนประกอบของเคราติน
และคำถามป่วนสมอง
ตับแข็งคืออาการของคนไม่เป็นโรคเพราะตับแข็งแรงดีหัวใจมีทั้งหมดกี่ห้องฮะ
สี่ห้องค่ะ
อยู่ตรงไหนบ้าง
ให้พี่บอยพี่บอยพี่บอยค่ะ
พร้อมเปิดศึกวันทรงตัวพุธที่สิบเก้าสิงหาคมนี้สี่ทุ่มสี่สิบห้าทางไทยรัฐทีวีที่เดิม